น้องมาดูการเรียนการสอนเหรอครับ
เปล่าค่ะ มารอเพื่อนค่ะ
อ๋อ น้องชอบดนตรีใช่ไหมครับ เอ่อพี่เห็นโน้ตในมือน้องอะครับ งั้นน้องสนใจมาดูการเรียนการสอนของสาขานี้ไหมครับ สาขาของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเปิดสอนอยู่สองแขนงก็คือจะมีดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากล ว่าแต่น้องชอบดนตรีแนวไหนล่ะครับ
อืมหนูชอบดนตรีไทยค่ะ ตอนนี้หนูกำลังฝึกเล่นระนาดอยู่
อ่างั้นดีเลยครับ เพราะว่าที่เนี่ยเราก็มีสอนอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวพี่พาไปดูนะ พี่คิดว่าน้องน่าจะชอบ งั้นตามพี่มาเลยครับ วิชาพื้นฐานที่ทุกคนจำเป็นต้องเรียนเลยนะครับ ก็จะมีวิชาประวัติศาสตร์ดนตรี และก็ทฤษฎีของดนตรีนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ถึงความเป็นมาของดนตรีแต่ละประเภทอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่เราจะนำไปปฏิบัติใช้จริง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญขาดไม่ได้เนี่ยน้องรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร
อืม ไม่รู้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการอ่านโน้ตครับผม เพราะว่าก่อนที่เราจะไปเล่นดนตรีหรือว่าเราจะไปสอนดนตรีใครเนี่ย เราต้องอ่านโน้ตให้เป็นซะก่อนครับผม เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ
พี่คะ แล้วถ้าหนูเล่นดนตรีไม่เก่งหนูสามารถเรียนได้ไหมคะ
ได้สิครับทำไมจะไม่ได้ล่ะ พี่เชื่อว่าแค่น้องชอบอะนะ น้องจะทำมันออกมาได้ดีเอง เพราะว่าที่เนี่ยเรามีอาจารย์ที่เก่งๆหลายท่านเลยนะครับ ที่จะสอนน้องตั้งแต่ดนตรีพื้นฐานไปเลยอะแล้วก็ถ้าเกิดน้องมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็สามารถปรึกษาอาจารย์รุ่นพี่เพื่อนๆในสาขาได้ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวครับ น้องมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษากันได้หมดเลยครับ อันนี้จะเป็นห้องซ้อมดนตรีของสาขานะครับ ห้องนี้เนี่ยนักศึกษาทุกคนนะสามารถมาใช้ในการซ้อมดนตรีได้เลย เพราะว่าทุกคนที่นี่เนี่ย จะได้โชว์การแสดงเป็นของตัวเองก่อนจะจบการศึกษา และสาขาของเรานะครับ ก็มีวงสำหรับออกโชว์ตามงานต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยหรือทางจังหวัดเนี่ยติดต่อมาให้เราไปช่วยงานด้วยครับผม เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องต่อไปเลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวพี่ขอตัวคุยโทรศัพท์นึงนะครับ
อ่ะลองจับมาให้ดูลูก
พี่ชอบมหาวิทยาลัยนี้นะ เพราะว่าตั้งแต่พี่เข้ามาพี่เจอแต่เพื่อนดีๆ แล้วก็อาจารย์เก่งๆทั้งนั้นเลยอะครับ
อืมอ๋อขอบคุณพี่มากเลยค่ะที่พาหนูเดินดูสาขานี้ แต่ หนูคงจะไม่ได้มาอีกแล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะครับ
คือ ครอบครัวของหนู เขาไม่อยากให้หนูเรียนดนตรีค่ะ เขาบอกมันไม่มั่นคง จบไปแล้วจะทำอะไร เขาอยากให้หนูเป็นข้าราชการหรือหมอมากกว่า มันแปลกจังนะพี่ สิ่งที่ฝันกับสิ่งที่ต้องทำมักจะไม่ได้เดินอยู่ด้วยกันตลอด
พี่ว่ามันก็จริงนะครับ การที่ชีวิตของเราเนี่ยต้องทำอะไรเพื่อสิ่งที่ครอบครัวของเราหวัง แต่ว่ามันคงจะดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าสิ่งที่พวกเขาหวังเนี่ยเป็นสิ่งที่เราฝันเหมือนกัน
แล้วความฝันของพี่คืออะไรเหรอคะ
พี่อยากเป็นครูครับ พี่อยากสอนเด็กๆ พี่อยากอยู่ข้างๆเขา เหมือนเวลาที่อาจารย์ที่เนี่ยอยู่ข้างๆพี่ แล้วพี่ก็อยากจะช่วยให้ความฝันของน้องๆเนี่ยเป็นจริงครับผม แล้วเวลาใครที่กำลังลังเลความฝันของตัวเองอยู่อะ พี่ก็อยากช่วยเขาครับ แล้วน้องอยากทำตามความฝันที่มันเดินไปพร้อมกับสิ่งที่ต้องทำไหมล่ะ